ที่เขาชอบมากดใจอ่ะก็ชัดแล้วไหมว่าเขามีใจให้เรา เธอตกหลุมรักฉันแล้วใช่แล้วแน่แล้วคราวนี้หลงรักฉันละสิเห็นพักนี้มากดไลค์ถามไพ่ไพ่ว่าใช่ดวงความรักจึงสดใส เชื่อเซนเชื่อหมอดูเชื่อหัวใจ ว่าเธอมีใจฟันธง เออสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะต้องบอกเลย คนที่พักนี้มากดไลค์กดใจให้คุณเป็นไปได้เหลือเกินว่า เป็นเพราะว่าเขามีใจอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกถึงเขาคนนั้นที่มากดไลค์กดใจให้กับคุณเนี่ยนะไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างเออขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้ เวลคัมค่ะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาเปิดเผยอยู่นะไอ้ที่ชอบมากดไลค์กดใจก็เพราะว่าเขามีใจยังไงล่ะนะชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีใจให้กับคุณอย่างแน่นอนนะและเขาก็แสดงออกอย่างตรงๆอย่างโจ่งแจ้งด้วยว่าเขารู้สึก ดีๆรู้สึกมีใจให้กับคุณนั่นเองเออ